สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ เรามาว่ากันต่อเนื่องเลยนะครับ เกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าทราบวันที่หรือยังตกลงวันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าจะให้ตอบเป็นประมาณการนะครับ วันที่ที่คาดว่าจะเปิดนะครับ ก็คือประมาณนะครับ วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ อันนี้คือข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศแล้วก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แต่คาดว่าเป็นวันที่ 29 สิงหา เหตุผลก็คือว่าเป็นวันจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นวันจันทร์ช่วงปลายเดือนนะครับ สิงหาคมนั่นเองนะครับ ก็จะสอดคล้องกับการทำงานของระบบราชการแล้วก็หน่วยงานที่รับลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วจะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ซึ่งหลายท่านก็สอบถามมาอีกว่าแล้วลงทะเบียนใช้เวลากี่วันนะครับคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่จะนับไปอีกประมาณเดือนครึ่งนะครับ ซึ่งก็แปลว่านะครับเดือนสิงหาเนี่ยเราเปิดปลายเดือนใช่ไหมครับ แล้วเดือนครึ่งก็แปลว่าเดือนกันยายนทั้งเดือนจะเป็นเดือนที่เปิดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะเลยไปถึงเดือนตุลาคมอีกครึ่งเดือนด้วยนะครับ ฉะนั้นเดือนครึ่งนี้นะครับจะเป็นการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประเด็นที่จะนำมาแจ้งนะครับในวันนี้นะครับเป็นข้อมูลใหม่นะครับเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ เวลาที่เราไปลงทะเบียน เราจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรไปกรอกบ้าง ฟังดีๆนะครับ เป็นข้อมูลนะครับไม่ใช่เอกสารนะครับ ในส่วนของเอกสารเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวจะมีแจ้งด้วยนะครับ แต่ข้อมูลก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องมีเอกสารอะไรไป แต่ว่าเราจะต้องเตรียมคำตอบนะครับไปกรอกในแบบฟอร์มนะครับ ก็เหมือนกับโครงการต่างๆนะครับ เวลาลงทะเบียน ก็จะต้องมีการกรอกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับครอบครัวหรือสถานะต่างๆ นั่นเองครับ เดี๋ยวจะนำมาไล่เรียงให้ทราบในวันนี้กันนะครับ มาเริ่มกันที่ ข้อมูลเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ก็จะอธิบายไปทีละข้อนะครับ ข้อมูลที่ท่านต้องเตรียมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อย่างไม่เป็นทางการนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมไปตอบก็คือ 1. วุฒิการศึกษา ฟังดีๆนะครับ ท่านจบชั้นอะไร เตรียมคำตอบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ให้เตรียมวุฒิการศึกษานะครับ วุฒิการศึกษาท่านจบการศึกษาอะไร อันนี้เป็นคำถามทั่วไปตอบเฉยๆ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็เราก็ตอบตามข้อเท็จจริงไปนะครับ ว่าท่านจบอะไรนะครับ 2. สถานะนะครับ สถานะของครอบครัวว่าท่านมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัว ซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆนะครับคำว่ามีหรือไม่มีครอบครัวนั้น ทุกท่านต้องลืมเรื่องทุกอย่างไปนะครับ ที่เป็นความเข้าใจของท่าน เราต้องมาทำความเข้าใจร่วมกันเนื่องจากว่า ในรอบนี้การลงทะเบียนมันมีข้อตกลงเฉพาะนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วให้ถือว่าคนแบบไหนมีครอบครัวแบบไหนไม่มีครอบครัวนะครับ ฉะนั้นเรามาฟังกันทีละกลุ่มนะครับ กลุ่มของคนที่มีครอบครัวจะประกอบไปด้วยคน 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ 1 ก็คือคนที่จดทะเบียนสมรส ถือว่ามีครอบครัวทันที ไม่ว่าท่านจะมีหรือไม่มีลูกนะครับ จดทะเบียนสมรสนะครับ มีครอบครัวนะครับ มีไม่มีลูกไม่เกี่ยวแล้วนะครับจดทะเบียนสมรสก็คือมีครอบครัวเลย 2 ก็คือคนที่ไม่ได้จดทะเบียนซึ่งไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยผมขอนับรวมนะครับคนที่ หย่าร้างก็คือจดทะเบียนหย่าแล้วแล้วก็คนที่เป็นม่ายก็คือคู่สมรสเสียชีวิตแล้วอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วนะครับคือคู่สมรสไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าทะเบียนสมรสนั้นก็ไม่ได้มีผลแล้วฉะนั้น ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือหย่าร้างนะครับหรือเป็นม่ายเนี่ย อันเนี้ยถ้าหากว่าท่านเป็นฝ่ายหญิงนะครับถ้าหากว่าท่านเป็นฝ่ายหญิงแล้วท่านมีลูกอายุไม่เกิน18ก็ถือว่าท่านมีครอบครัวคือท่านมีลูก ต้องขยายความครับ ลูกถ้าอายุไม่เกิน18จะถือว่ายังเป็นลูกในครอบครัวของเรา นะครับแต่ถ้าลูกอายุเกิน18ไปแล้วจะไม่ถือเป็นลูกไม่ถือเป็นคนในครอบครัวเพราะว่าคนที่อายุเกิน18เนี่ยจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองเขาก็จะแยกครอบครัวออกไปแล้วก็ไปสมัครเอง ฉะนั้นฟังดีๆอีกครั้งครับ กลุ่มที่2เมื่อสักครู่นี้นะครับคนที่มีครอบครัวนั้นก็คือคนที่ไม่จดทะเบียนหย่าร้างหรือเป็นม่ายซึ่งเป็นฝ่ายหญิงที่มีลูกอายุไม่เกิน18แบบนี้ถือว่าผู้หญิงคนนี้มีลูกก็คือมีครอบครัวแต่ไม่มีคู่สมรสคือมีแต่ลูกนะครับ กลุ่มที่3ครับคนไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าร้างหรือเป็นม่ายนะครับซึ่งเป็นผู้ชายที่มีลูกอายุไม่เกิน18นะครับแต่ยังไม่จบครับถ้าแค่นี้คือผู้ชายยังไม่มีลูกนะครับเพราะว่าลูกถือว่าเป็นลูกของฝ่ายหญิงเสมอก่อนถ้าหากว่าคู่สามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ผู้ชายต้องทำ3อย่างนี้ครับก็คือจดทะเบียนรับรองบุตรหรือไปแจ้งเกิดให้ลูกตัวเองแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองเป็นพ่อเวลาแจ้งเกิดและ3ก็คือศาลมีคำสั่งให้เป็นพ่อ ถ้าหากว่าเข้า3อย่างนี้ด้วยแปลว่าผู้ชายคนนี้ก็จะถือว่ามีลูกเช่นเดียวกันก็ถือว่ามีครอบครัว นะครับแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ถือว่ามีคู่สมรสครับเพราะคู่สมรสจะมีได้ก็ต่อเมื่อจดทะเบียนสมรสฉะนั้น ผู้ชายคนนี้นะครับก็จะถือว่ามีแต่ลูกนะครับฉะนั้นทั้ง3กลุ่มนี้ครับถือว่ามีครอบครัว นะครับสรุปอีกครั้งนึงครับคนที่มีครอบครัวก็คือ1จดทะเบียนสมรสครับมีไม่มีลูกก็คือนับหมดเลยนะครับ2ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าร้างหรือเป็นม่ายซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีลูกอายุต่ำกว่า18อันนี้ก็ถือว่ามีครอบครัว 3ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือหย่าหรือเป็นม่ายนะครับซึ่งเป็นผู้ชายที่มีลูกอายุต่ำกว่า18และนะครับและด้วยนะครับจะต้องจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับหรือแจ้งเกิดลูกหรือศาลมีคำสั่งอันนี้ถือว่ามีครอบครัวสรุปก็คือคนที่มีครอบครัวคือคน3กลุ่มนี้เท่านั้นถ้าฟังไม่ทันนะครับผมจะใส่รายละเอียดที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ ต่อไปคนที่ไม่มีครอบครัวครับมีอยู่2กลุ่มด้วยกันฟังดีๆนะครับคนที่ไม่มีครอบครัว ประกอบไปด้วยคนกลุ่มที่1ครับก็คือคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับซึ่งรวมทั้งหย่าและเป็นม่ายด้วยนะครับและไม่มีลูก คนนี้คือโสด 100% ครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าหรือเป็นม่ายและไม่มีลูกอันนี้ถือว่าโสดนะครับ ก็คือถือว่าไม่มีครอบครัวนะครับส่วนกลุ่มที่2ครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าหรือเป็นม่ายนะครับแต่มีลูกครับแต่ลูกอายุเกิน18ไปแล้วแบบนี้ก็ถือว่าโสดเช่นเดียวกันครับคือลูกอายุเกิน18กลับมาโสดอีกครั้งนึงครับเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะว่าหย่าแล้วแล้วก็เพราะว่าเป็นม่ายและลูกอายุเกิน18ไปแล้วแปลว่าเจ้าตัวกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นขอให้ทุกท่านยึดแบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าไม่มีครอบครัวสรุปอีกครั้งหนึ่งคนไม่มีครอบครัวมี2กลุ่ม1ก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าหรือเป็นม่ายและไม่มีลูก2ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าหรือเป็นม่ายแต่มีลูกแต่ลูกอายุเกิน18ไปแล้วนะครับอันนี้ถือว่า ไม่มีครอบครัวนะครับทั้งหมดนี้ผมจะสรุปแล้วก็ให้มีให้อ่านด้วยนะครับที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับซึ่งนี่คือข้อมูลที่ท่านต้องกรอก ก็คือเรื่องว่าตกลงท่านมีหรือไม่มีครอบครัวซึ่งท่านต้อง พิจารณาตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ว่าตกลงท่านอยู่กลุ่มไหนความสำคัญของข้อนี้ห้ามตอบผิดเป็นอันขาดถ้าหากว่าท่านตอบผิดผมจะแจ้งอย่างนี้ครับว่าในช่วงการเปิดลงทะเบียนนะครับเขาจะมีการประกาศผล2รอบย่อยนะครับรอบแรกเนี่ยก็คือสมมุติว่า เปิดลงทะเบียนเดือนครึ่งนะครับช่วงนั้นนะครับท่านไปลงทะเบียนสัปดาห์ไหนสัปดาห์ต่อไปเขาจะประกาศผลรอบแรกเลย แต่เป็นการประกาศผลเบื้องต้นว่าท่านตอบข้อนี้ถูกไหมเรื่องสถานะครอบครัวนะครับเพราะว่าเขาจะไปตรวจสอบกันทะเบียนราษฎร์นะครับถ้าหากว่าใครตอบผิดนะครับอันนี้คือเขาประกาศผลในเว็บไซต์ที่เขาจะเปิดลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเว็บไซต์อะไรถ้าหากว่าท่านตอบผิดถ้าหากว่ายังไม่จบเดือนครึ่งที่เขาเปิดลงทะเบียนอยู่ท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับถ้าหากว่าอยากจะใช้สิทธิ์นะครับ ฉะนั้นใครตอบผิดก็จะบอกเลยว่าไม่ผ่านเพราะว่าให้ข้อมูลไม่ถูกต้องท่านต้องลงทะเบียนซ้ำนี่คือข้อเสียของการตอบผิดนะครับแต่ถ้าใครตอบถูก เขาก็จะเอาไปพิจารณาหลักเกณฑ์อื่นๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งจะไปประกาศนู่นเลยครับประมาณเดือนธันวาคมโดยประมาณฉะนั้นท่านจะเห็นว่ากว่าที่จะรู้ผลการลงทะเบียนบัตรรอบใหม่นี้ก็เดือนธันวาว่าใครได้หรือไม่ได้นะครับแล้วกว่าจะไปเริ่มใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่ได้สิทธิ์รอบใหม่เนี่ยก็ต้นปี66เลยทีนี้ขอพูดแทรกตรงนี้นะครับคนที่มีบัตรใบเก่าใบเดิมท่านจะยังใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐขยายเวลานะครับไปได้เรื่อยๆจนถึงอย่างน้อยสิ้นปี65นี้แม้ว่าหน้าบัตรมันจะขึ้นว่าบัตรหมดอายุเดือนไหนก็ตามไม่เกี่ยวไม่ดูตรงนั้นแล้วครับตอนนี้กระทรวงการคลังแจ้งมาใหม่นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านใช้ได้อย่างน้อยก็ไปจนถึงกว่าที่บัตรใบใหม่นะครับที่เป็นบัตรประชาชนเขาจะเริ่มใช้ เมื่อนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะใช้ได้เดือนสุดท้ายก่อนที่เขาจะเปลี่ยนไปใช้บัตรใบใหม่ซึ่งตอนนี้อย่างที่แจ้งไปว่าธันวาคมก็เพิ่งจะประกาศผลคนที่ได้สิทธิ์รอบใหม่กว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์รอบใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนเนี่ยก็ต้นปีหน้าฉะนั้นอย่างน้อยสิ้นปีนี้บัตรใบเก่ายังใช้ได้นะครับ และนี่คือความสำคัญของข้อมูลเกี่ยวกับ ครอบครัวว่าท่านมีหรือไม่มีครอบครัวนะครับต่อไปข้อ3ครับเขาจะถามว่าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์ไหมซึ่งหมายถึงบัญชีพร้อมเพย์ทุกธนาคารที่ผูกไว้กับเลขประชาชนฟังดีๆครับถ้าหากว่าบัญชีพร้อมเพย์ท่านผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์อันนี้ไม่ถือว่ามี ต้องเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนเท่านั้นเขาถามว่ามีหรือไม่มีท่านก็ตอบตามข้อเท็จจริงซึ่งมีหรือไม่มีไม่ได้มีผลอะไรถามเฉยๆเป็นข้อมูลเฉยๆไม่ได้มีส่วนในการตัดสินว่าท่านจะได้หรือไม่ได้สวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้นะครับ ข้อ4ครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพของตัวเราแล้วก็อาชีพของคู่สมรสก็เตรียมไปตอบครับเขาจะมีช้อยให้เลือกนะครับ ข้อ5ครับรายได้ครับอันนี้แหละครับที่เราต้องเตรียมล่วงหน้ารายได้ทั้งปีปีที่แล้วปี64รวมทั้งปีของท่านกี่บาทเขาจะมีให้เลือกว่าอยู่ในช่วงเท่าไหร่แต่ท่านต้องคำนวณไปก่อนอยู่แล้วครับไม่อย่างนั้นแล้วถึงเวลาเดี๋ยวท่านจะนึกไม่ออกนะครับก็รวมทั้งปีเลยครับค่าจ้างค่าตอบแทนค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรที่ได้รับจริงในปี64ทั้งหมดไม่ว่ารับช่องทางไหนไม่ว่าผ่านบัญชีหรือรับเงินสดนับรวมหมดครับเอาตามข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งรวมถึงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยพิการ เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่เป็นสวัสดิการที่ท่านได้รับด้วยเงินเหล่านี้สวัสดิการรวมเป็นรายได้ด้วยนะครับก็รวมทั้งหมดเลยนะครับใน1ปีปีที่แล้วนะครับปี64ส่วนที่2รายได้รวมของทั้งครอบครัวของตัวท่านคำว่ารวมทั้งครอบครัวก็คือเอารายได้ของท่านบวกกับคู่สมรสเท่านั้นเองไม่ต้องบวกใครครับมีแค่ตัวท่านกับคู่สมรสแต่ท่านไม่มีคู่สมรสก็ไม่ต้องบวกไม่มีนะครับก็ถือว่าครอบครัวท่านก็มีแค่ท่านคนเดียวหรือท่านไม่มีคู่สมรสแต่ท่านมีลูกอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับบางคนถือว่ามีลูกแต่ไม่มีคู่สมรสนะครับ แล้วลูกเนี่ยเฉพาะอายุไม่เกิน18แต่ถ้าหากว่าลูกอายุไม่เกิน18เนี่ยมีรายได้ก็เอามารวมด้วยนะครับเอามารวมเป็นรายได้ครอบครัวด้วย แค่นั้นเองนะครับคำว่าครอบครัวดูแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18ลูกอายุเกิน18ไปแล้วก็ไม่เกี่ยวนะครับไม่เอามารวมเลยนะครับไม่เอามาคิดรายได้ด้วยนะครับ และนี่คือข้อ5นะครับเรื่องของรายได้นะครับต้องดูรายได้ของตัวเองแล้วก็รายได้รวมทั้งครอบครัวนะครับส่วนเวลาเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาไปคำนวณเอาเองอย่างที่ผมบอกไปว่าเกณฑ์ก็คือรายได้เจ้าตัวห้ามเกิน 100,000 และรายได้ครอบครัวเนี่ยเขาจะมาเฉลี่ยกันคือบวกกันหารจำนวนคนแต่เราไม่ต้องคิดเฉลี่ย เวลาเราตอบในแบบฟอร์มเนี่ยเราคิดแค่รายได้รวมก็พอเดี๋ยวเขาไปหารจำนวนคนเองนะครับ และข้อ6ครับท่านมีหนี้สินกี่บาทซึ่งรวมทั้งหนี้ในระบบนอกระบบหนี้ทุกธนาคารหนี้ทุกรูปแบบกรอกไปได้เลยครับตามความเป็นจริงอันนี้ไม่มีผลอะไรเช่นเดียวกันเพราะว่าเวลาเขาไปตรวจสอบคุณสมบัติเขาไปตรวจสอบในระบบไม่ได้ตรวจสอบจากสิ่งที่เรากรอกแต่สิ่งที่เราจะต้องกรอกนั้นเขาบังคับว่าเราต้องให้ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลของภาครัฐนั่นเองนะครับนี่คือข้อ6นะครับคือหนี้สินข้อ7ครับท่านต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างอันนี้เป็นแบบสอบถามจะมีให้เลือกท่านก็ตอบไปตามความต้องการอันนี้ไม่มีผลอะไรแต่จะเป็นการสำรวจความต้องการแล้วก็เอาไปดูว่าท่านต้องการแบบนี้แบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าภาครัฐก็จะจัดตามความต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็บอกว่าก็ต้องขอเน้นย้ำว่าไม่ได้หมายความว่าท่านตอบอะไรแล้วจะได้แบบนั้นนะครับก็คือเป็นการเก็บข้อมูลแล้วก็เอาไปรวมในภาพรวมว่าใครต้องการอะไรมากน้อยเท่าไหร่บ้างเพื่อที่จะไปเสนอในอนาคตว่าจะเพิ่มเติมอะไรนั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับเป็นข้อมูลของ คนในครอบครัว ซึ่งประกอบไปด้วยคู่สมรสแล้วก็ลูก ใช้อะไรบ้างก็ใช้เลขประชาชน ใช้ชื่อนามสกุลนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับซึ่งอาจจะรวมถึงที่อยู่ด้วยวันเกิดด้วยนะครับก็เตรียมไปมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้ว ซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้ก็ต้องดูจากบัตรประชาชนนะครับของคู่สมรสแล้วก็ของลูกนั่นเอง หรือสูติบัตรของลูกนั่นเองนะครับและนี่คือ 8 ข้อสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมเป็นข้อมูล ย้ำว่าเป็นแค่ข้อมูลไม่ต้องมีเอกสารอะไรประกอบนะครับ เอาไว้เตรียมไว้กรอกเวลาที่ไปสมัครเฉยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งต้นกันอย่างนี้ครับ เวลาเราไปลงทะเบียน มีลงทะเบียน 2 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือหน่วยลงทะเบียน ช่องทางที่ 2 ทางเว็บไซต์ หน่วยลงทะเบียนประกอบไปด้วยกรุงไทยธกสออมสินคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยานะครับ ซึ่งคลังจังหวัดหรือที่ว่าการอำเภอเนี่ยก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศ กรุงไทยธกสออมสินก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ทุกคนใกล้ที่ไหนลงได้ที่นั่น ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องกลับภูมิลำเนา ไม่ต้องกลับไปในที่อยู่ที่ไหน ไม่ต้องกลับไปตามทะเบียนบ้าน ไม่ต้องไม่เกี่ยวเลย ลงได้ทุกที่โดยเท่าเทียมกัน ไม่ต้องเดินทาง ไม่จำเป็นไม่ต้องเดินทางเลยนะครับ และ อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางเว็บไซต์ ทีนี้ คนที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยมันสะดวกก็จริง แต่มันลงทะเบียนแล้วมันจบ จบก็คือไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยเฉพาะคนที่ไม่มีครอบครัวเท่านั้น อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ใครบ้างที่ถือว่าไม่มีครอบครัว ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ คนไม่มีครอบครัวก็คือจะต้องไม่จดทะเบียนสมรสแล้วก็ไม่มีลูกนะครับ ซึ่งรวมทั้งคนที่หย่าหรือเป็นม่ายด้วยนะครับ อันนี้คือโสดจริงๆ อีกกลุ่มนึงก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่าหรือเป็นม่ายแล้วมีลูกแต่ลูกอายุเกิน 18 ไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าโสดเช่นเดียวกัน ฉะนั้น 2 กลุ่มนี้ที่ถือว่าไม่มีครอบครัวเนี่ยลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ทีเดียวจบไม่ต้องไปเจอหน้าใครเลยทำคนเดียวที่บ้านได้เลยทำที่มือถือที่คอมพิวเตอร์ได้เลย ฉะนั้นเอกสารที่ต้องใช้ท่านก็แค่เอามานั่งดูแล้วก็กรอกข้อมูลเท่านั้นไม่ต้องไปยื่นให้ใครเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับนี่คือเฉพาะกลุ่มคนไม่มีครอบครัวเท่านั้น ถ้าหากว่าใครมีครอบครัวนะครับแล้วอยากจะลงทางเว็บไซต์มันก็ลงได้ แต่พอลงเสร็จขั้นตอนสุดท้ายเขาบอกว่าต้องไปยื่นเอกสารเพิ่มที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดี ทีนี้ คนที่จะต้องไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนก็คือคนที่ไม่ได้ก็คือคนที่มีครอบครัวนะครับ คนที่มีครอบครัวเนี่ยต้องยื่นเอกสารเพิ่ม หรือคนที่ โสดไม่มีครอบครัวเนี่ยจะไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้เหมือนกันคือหน่วยลงทะเบียนเนี่ยลงได้ทุกคนไม่ว่าจะมีหรือไม่มีครอบครัว แต่ถ้าหากว่าใครลงทางเว็บไซต์ คนที่ไม่มีครอบครัวลงแล้วมันจบนะครับ แต่คนมีครอบครัวลงแล้วไม่จบเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ก็มาว่ากันครับว่าแล้วถ้าหากว่าใครอยากจะไปลงทะเบียนนะครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ก็แยกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มคนที่ไม่มีครอบครัวจะเตรียมเอกสารแค่ของตัวเองไปยื่น ก็มีแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ทั้งตัวจริงและสำเนาเตรียมไปก่อนเผื่อไว้ก่อนนะครับ ทั้งตัวจริงและสำเนานะครับ ฉะนั้นนี่คือคนไม่มีครอบครัวง่ายมาก ก็มีแค่เอกสารตัวเองนะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีครอบครัวก็แปลว่าท่านมีคู่สมรสหรือไม่ก็มีลูก หรือมีทั้งคู่เนี่ย ท่านก็ต้องเตรียมเอกสารของตัวเองแล้วก็เอกสารของคู่สมรส เอกสารคู่สมรสก็ประกอบไปด้วยทะเบียนสมรสแล้วก็บัตรประชาชนของคู่สมรสเอกสารของลูกก็คือสูติบัตรหรือบัตรประชาชนของลูกที่ท่านต้องเตรียมไปใครมีคู่สมรสก็เตรียมของคู่สมรสใครมีลูกก็เตรียมของลูกใครมีทั้งคู่สมรสทั้งลูกก็เตรียมทั้งคู่สมรสทั้งของลูกเตรียมไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือการเตรียมเอกสารนะครับก็ตอนนี้เริ่มที่จะ หลายท่านก็เริ่มจะเข้าใจแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องเน้นย้ำครับว่าเตรียมตัวจริงไปด้วย โดยเฉพาะบัตรประชาชน ทีนี้ก็มีรายละเอียดครับ ถ้าหากว่าใครมีครอบครัวต้องไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าคนในครอบครัวเดินทางไปด้วยไปแสดงตัว เช่นคู่สมรสเดินทางไปด้วยก็จะเตรียมแค่บัตรประชาชนของคู่สมรสถือไปเลยเอาให้เจ้าตัวเนี่ยถือบัตรประชาชนไปเลยไปแสดงตัวแบบนี้เจ้าหน้าที่จะไม่ต้องเก็บสำเนาบัตรประชาชนแต่เมื่อใดก็ตามที่คู่สมรสไม่ได้ไปด้วยท่านจะต้องเอา สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสที่คู่สมรสเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้ว ท่านต้องถือไปแทนตัวจริงที่ไม่ได้ไปแสดงตัวลูกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าลูกไปด้วยลูกก็เอาบัตรประชาชนของลูกที่เป็นบัตรประชาชนเด็กหรือสูติบัตรถือตัวจริงไปตัวจริงถือเอกสารจริงไปไปแสดงตัวแบบนี้เจ้าหน้าที่อาจจะไม่เก็บสำเนาแต่ถ้าหากว่าลูกไม่ได้ไปก็ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาสูติบัตรที่ลูกเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้วไปยื่นแทนตัวจริงที่ไม่ได้ไปแสดงตัวด้วย นะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะครับถ้าหากว่าท่านมีลูกและลูกอายุไม่ถึง10ขวบแบบนี้นะครับผู้ปกครองสามารถลงนามรับรองสำเนาถูกต้องแทนลูกได้เฉพาะลูกที่อายุไม่เกิน10ขวบนี่คือวิธีการเตรียมเอกสารแต่ถ้าว่าใครเป็นคนไม่มีครอบครัวก็เตรียมแค่เอกสารของตัวเองก็จะไม่ต้องยุ่งยากมากนะครับ และนี่คือการเตรียมเอกสารทีนี้ก็มีคำถามครับว่าแล้วคนที่แยกกันอยู่แล้วยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า แบบนี้จะถือว่ามีครอบครัวไหมคำตอบก็คือในเมื่อยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าท่านยังเป็นคู่สมรสกันอยู่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามท่านต้องลงทะเบียนในฐานะของคนที่มีครอบครัวการลงทะเบียนในฐานะของคนที่มีครอบครัวก็แปลว่าลงทะเบียนเว็บไซต์ไม่จบต้องไปที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดีและไปหน่วยลงทะเบียนก็ต้องเตรียมเอกสารของคู่สมรสด้วยถ้าคู่สมรสไม่ได้ไปก็ต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสที่คู่สมรสเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้วไปยื่นด้วยนั่นเองนะครับและนี่คือการเตรียมตัวทั้งหมดในรอบนี้เรามาทบทวนนะครับหลักเกณฑ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอายุต้อง 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียนฉะนั้นในระหว่างเปิดลงทะเบียนใครอายุเพิ่งจะครบ 18 สามารถที่จะ ลงทะเบียนได้เลยนะครับสัญชาติไทยนะครับแล้วก็ไม่ใช่บุคคลต้องห้ามซึ่งห้ามผู้ต้องขังห้ามนักบวชห้ามข้าราชการพนักงานราชการแต่ ลูกจ้างชั่วคราวนะครับ ลูกจ้างจ้างเหมาขออภัยครับลูกจ้างจ้างเหมานะครับแล้วก็ ลูกจ้างของรัฐนะครับที่รายได้ไม่เกิน 100,000 สามารถลงทะเบียนได้เขายกเว้นให้นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอสอาสาสมัครต่างๆสมัครได้ทหารเกณฑ์สมัครได้นะครับนี่คือข้อยกเว้นให้นะครับรายได้อย่างที่บอกไปว่ารายได้ทั้งปีปี 64 ห้ามเกิน 100,000 นะครับแล้วก็รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวคือเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน 100,000 บาทด้วย ซึ่งคนในครอบครัวนับแค่คู่สมรสและลูกอายุไม่เกิน 18 ถ้าลูกอายุเกิน 18 ไม่นับ แล้วก็ไม่รวมพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหลานเขยเหลนสะใภ้ที่อยู่ด้วยกันไม่รวมเลย และไม่ดูชื่อในทะเบียนบ้านด้วยนะครับไม่เกี่ยวกับทะเบียนบ้านเลยไม่ได้เอาชื่อในทะเบียนบ้านมาตัดสินนะครับก็เฉลี่ยทั้งครอบครัวห้ามเกิน 100,000 บาทด้วยนะครับเงินฝากห้ามเกิน 100,000 บาทครับเงินฝากเอาเงินฝากประจำบวกออมทรัพย์บวกสลากธกส.บวกสลากออมสินบวกพันธบัตรทุกอย่างแล้วห้ามเกิน 100,000 บาทนะครับแต่ไม่รวมเงินในประกันสังคมแล้วก็กอชนะครับอันนั้นไม่ถือเป็นเงินฝากนะครับแล้วก็เงินฝากดูเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยครับเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน 100,000 บาทด้วยนะครับเงินกู้ครับกู้ซื้อบ้านห้ามเกิน 1.5 ล้านกู้ซื้อรถห้ามเกิน 1 ล้านนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตครับใครมีบัตรเครดิตคือตัดเลยครับไม่ผ่านเลยนะครับแต่บัตรเครดิตใครที่เปิดไว้แล้วไม่เคยใช้สามารถไปยกเลิกก่อนไปลงทะเบียนได้นะครับอันนี้จะถือว่าอนุโลมให้แต่ถ้าใครเคยใช้แล้วก็ถือว่ามีบัตรเครดิตอยู่ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องที่ดินนะครับที่ดินจะแบ่งเป็นคน ไม่มีครอบครัวก็คือโสดแล้วก็มีครอบครัวนะครับคนไม่มีครอบครัวครับที่ดินเพื่อการเกษตรห้ามเกิน10ไร่ไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน1ไร่ถ้าหากว่าใน10ไร่หรือ1ไร่นั้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับจะนับเป็น10ไร่ให้ก็ต่อเมื่อ เจ้าตัวไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรท่านถึงจะมีที่ได้ถึง10ไร่นะครับนับแบบนี้เลยนะครับแล้วรวมทั้งตัวบ้าน ถ้าหากว่าท่านมีบ้านก็จะไปดูด้วยว่าบ้านเกิน25ตารางวาไหมถ้าหากว่าท่านมีคอนโดเกิน35ตารางเมตรไหมนะครับซึ่งรวมทั้งหมดแล้วพื้นที่ดินทุกผืนรวมกันนะครับทุกผืนท่านมีกี่ผืนรวมกันหมดเลยถ้าหากว่าไม่ได้ทำการเกษตรก็คือท่านไม่ใช่เกษตรกรมีได้แค่ไม่เกินไร่แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ดินทุกผืนรวมกันห้ามเกิน10ไร่นะครับรวมสปก.ด้วยส่วนใครมีครอบครัวจะคูณ2ให้ตรงที่ว่าที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน2ไร่ที่ดินเกษตรห้ามเกิน20ไร่ทุกผืนรวมกันนะครับแล้วตัวบ้านก็เหมือนเดิมจะไม่เกิน25ตารางวาแล้วก็คอนโดห้ามเกิน35ตารางเมตรเหมือนเดิมแต่ท่านจะถูกนับเป็นเกษตรกรเนี่ยกรณีมีครอบครัวก็คือคนสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสหรือลูกอายุไม่เกิน18ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรเมื่อไหร่ถึงจะนับให้ว่าครอบครัวนี้เป็นเกษตรกรถึงจะมีที่ดินได้สูงสุด20ไร่นั่นเองและนี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมด ที่นำมาฝากในวันนี้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับอีก2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนละครึ่ง คนที่อยู่เฟส 4 เดิมนะครับอย่าลืมกดยืนยันรับสิทธิ์วันที่19สิงหาคมนี้ครับเพื่อที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 5 ในวันที่1กันยาแต่ว่าเริ่มกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย6โมงเช้าเป็นต้นไปและห้ามช้าครับเพราะว่าถ้าหากว่าช้าสิทธิ์อาจจะเต็มก่อนก็ได้เพราะว่าเขาเปิดรับลงทะเบียนคนใหม่ด้วยแล้วก็จำกัดแค่ 26.5 ล้านคนเขาเปิดรับลงทะเบียนคนใหม่ที่ไม่เคยใช้คนละครึ่งเนี่ยก็19สิงหาเช่นเดียวกัน6โมงเช้าเช่นเดียวกันนะครับก็มีช่องทางในการลงทะเบียนสำหรับคนใหม่ก็คือแอปเป๋าตังแล้วก็เว็บไซต์คนละครึ่ง .com ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเหมือนรอบๆก่อนนะครับก็คือการกดยืนยันรับสิทธิ์เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดมาเยอะแล้วว่ากดวันไหนก็ได้หลังจากวันที่19สิงหาจริงๆแล้วไม่ใช่ครับสิทธิ์เต็มก็คือเต็มเลยนะครับเพราะว่าเขารวมคนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าช้าสิทธิ์อาจจะเต็มได้นะครับแล้วก็ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าอยากจะเปลี่ยนใจไม่ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับอยากจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับก็สามารถที่จะเอาบัตรไปคืนที่กรมบัญชีกลางหรือคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศภายในวันที่15สิงหาแล้วก็ไปลงทะเบียนคนละครึ่งในวันที่19สิงหาส่วนใครที่ใช้บัตรประชาชนนะครับที่รับเงินเพิ่มกำลังซื้อซึ่งจะมีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนนะครับ1กันยายน1ตุลาเช่นเดียวกันกับเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เพิ่ม200 1กันยายน1ตุลานะครับเข้าบัตรประชาชนเนี่ยเข้าเดือนละ200ส่วนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบวกเพิ่ม200ก็1กันยายน1ตุลาถ้าไม่อยากใช้ ก็สามารถที่จะสละสิทธิ์ได้กลุ่มบัตรประชาชนนะครับต้องเอาแอปเป๋าตังเท่านั้นในการลงทะเบียนตั้งแต่19สิงหาเป็นต้นไปไม่เกิน25สิงหาถึงจะถือเป็นการสละสิทธิ์ เงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนแล้วก็มาใช้คนละครึ่ง800บาทใช้2เดือนไม่ใช่เดือนละ800นะครับ800บาทใช้2เดือนนะครับ และนี่คือ การเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือใครที่มีบัตรหรือใช้บัตรประชาชนสามารถเปลี่ยนมาใช้คนละครึ่งเฟส5ได้แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่ท่านใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส5ในช่วงกันยาตุลาใครที่ใช้บัตรใบเก่าหรือคนที่จะคืนบัตรไปแล้วมาใช้คนละครึ่งหรือคนที่ใช้บัตรประชาชนอยากมาใช้คนละครึ่งหรือจะใช้บัตรประชาชนหรือจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วทุกคนสามารถที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้หมดไม่ได้มีการปิดกั้นไม่ได้มีการห้ามเลยว่าใครอยู่ในกลุ่มไหนจะมาถูกตัดสิทธิ์ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หมดไม่ว่าท่านจะเคยอยู่ในความช่วยเหลือกลุ่มใดมาก่อน ไม่ห้ามเลยขอแค่อายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่ว่าท่านจะเป็นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงคนปกติทำอาชีพว่างงานนักศึกษาลงได้หมด ไม่ได้ห้ามเลยนะครับโครงการนี้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นสวัสดิการที่ทุกคนมีสิทธิ์ลง ไม่ได้ตัดสิทธิ์ไม่ต้องกลัวครับว่าเคยอยู่ในกลุ่มไหนแล้วจะถูกตัดสิทธิ์ไม่มีมีสิทธิ์ลงทุกคนแล้วก็ทุกครอบครัวลงได้ทุกคนไม่ได้ต้องส่งตัวแทนคนเดียวลงได้ทั้งสามีภรรยาส่วนลูกอายุไม่เกิน18ลงไม่ได้อยู่แล้วลูกอายุเกิน18ไม่ได้อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วต้องไปลงทะเบียนด้วยตัวเองเพราะเขาอายุถึงแล้วนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้หลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ทิ้งท้ายอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของม40 8-11 สิงหาคมนี้นะครับก็เตรียมรับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนทุกธนาคารถ้าใครมีอยู่แล้วเตรียมรับเงินเลยครับ 8-11 เงินอะไรก็คือเงินคืนที่ประกันสังคมนั้นจะคืนให้กับ ทุกคนนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาครับกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมประกันสังคมลดเงินสมทบประกันสังคมให้จาก70 บาทเหลือ42 บาทจาก100เหลือ60จาก300เหลือ180นะครับซึ่งกฎหมายมาประกาศ พฤษภาแล้วก็มีผลย้อนหลังไปถึงกุมภาทำให้เกิดส่วนต่างเป็นเงินทอนที่จะต้องคืนนะครับท่านจะได้รับเงินคืนโดยอัตโนมัติผ่านบัญชีพร้อมเพย์แต่ถ้าใครยังไม่ได้เตรียมบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีไม่ได้เคลื่อนไหวบัญชีมีปัญหา หรือไปเปลี่ยนชื่อแล้วยังไม่ได้ไปเปลี่ยนในบัญชีเนี่ยจะรับรอบตกหล่นในเดือนกันยาแต่ใครมีอยู่แล้วนะครับก็เตรียมรับเงินได้เลย 8-11 สิงหาคมนี้ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุครับวันที่ 10 สิงหาเบี้ยผู้สูงอายุเข้าตามปกติ และวันที่ 19 สิงหาก็จะมีเงินส่วนเพิ่มนะครับอันนี้ได้ทุกคนนะครับเงินส่วนเพิ่มก็คือใครที่ได้เบี้ย 600 ได้เพิ่ม 100 ใครที่ได้ 700 ได้เพิ่ม 150 ใครที่ได้ 800 ได้เพิ่ม 200 ใครที่ได้ 1,000 เพิ่ม 250 ก็จะเข้าวันที่ 19 สิงหาเดือนกันยาเหมือนกันเลยครับ กันยาก็วันที่ 10 สิงหาเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ 19 กันยาก็เป็นเงินส่วนเพิ่มอย่างที่แจ้งไป ถ้าหากว่าใครได้ก็แปลว่าย้อนกลับไป 19 กรกฎาคมเดือนที่แล้ว ท่านต้องได้ตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือนด้วย เพราะว่าเขาให้ทั้งหมด 6 เดือนนั่นเองนะครับนี่คือกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองนะครับอันนี้เน้นย้ำว่าได้ทุกคน แต่ถ้าว่าใครรับเบี้ยสูงอายุเป็นเงินสด กับอบตเทศบาลต้องไปสอบถามกับอบตเทศบาลอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ซึ่งจะจ่ายช้ากว่าคนที่รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุผ่านบัญชีนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ได้รับทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ